สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม พศ 2564 ชั่วโมงนี้เวลา 9.30 ถึง 10.30 น.จะพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ เรายังคงอยู่ในหน่วยที่ 1 เรื่องของเศษส่วน โดยครูผู้สอนคุณครูเจริญศรี ชาตรีนะคะ ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วนไปแล้ว ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณเศษส่วน การคูณจำนวนนับกับเศษส่วน มีหลักการดังต่อไปนี้คือ ข้อที่ 1 นำจำนวนนับด้านหน้า ใส่ตัวส่วนเป็นเลข 1 ข้อที่ 2 นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วน หรือตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยใช้ตัวเศษตัดกับตัวส่วน ห้ามใช้ตัวเศษตัดตัวเศษ ตัวส่วนตัดตัวส่วนอย่างเด็ดขาด ยกตัวอย่างเช่น จงหาผลลัพธ์ของ 4 คูณ 2 ส่วน 11 จากรูป จะเป็นการนำ2ส่วน 11 มาบวกกันทั้งหมด 4 ครั้งดังนี้ สีชมพู 2 ส่วน 11 ครั้งที่ 1 สีส้ม 2 ส่วน 11 ครั้งที่ 2 สีเหลือง 2 ส่วน 11 ครั้งที่ 3 และสีเขียว 2 ส่วน 11 ครั้งที่ 4 จะเห็นได้ว่าการนำ2ส่วน 11 มาบวกกันทั้งหมด 4 ครั้ง เมื่อเขียนอยู่ในรูปการคูณจะได้เท่ากับการนำ4 คูณด้วย2ส่วน 11 การนำ2ส่วน 11 มาบวกกันทั้งหมด 4 ครั้ง ในเรื่องของการบวกเศษส่วนที่เราเรียนมาแล้ว จะเห็นได้ว่าเศษส่วนทั้ง 4 จำนวนสามารถนำมาบวกกันได้เลย เนื่องจากตัวส่วนมีค่าเท่ากัน ดังนั้นให้นำตัวเศษมาบวกกัน สำหรับตัวส่วนยังคงเท่าเดิม การนำเลข 2 มาบวกกันทั้งหมด 4 ครั้ง ก็ถ้าเขียนอยู่ในรูปการคูณก็จะได้เท่ากับ 4 คูณ 2 ตัวส่วนยังคงเท่าเดิม ดังนั้น จะได้ว่า 4 คูณ 2 ส่วน 11 เท่ากับ 4 ส่วน 1 จำนวนนับให้เติมส่วนลงไป นั่นก็คือให้เติมเป็นเลข 1 คูณด้วย 2 ส่วน 11 จากกฎของการคูณเศษส่วน นำเศษคูณเศษ นั่นก็คือเลข 4 คูณเลข 2 ส่วนคูณส่วน นั่นก็คือเลข 1 คูณเลข 11 ก็ยังคงได้ค่าเท่าเดิมก็คือ 11 นั่นเอง ดังนั้นจะได้ว่า 4 คูณ 2 ได้ 8 สำหรับส่วนยังคงมีค่าเท่าเดิม คำตอบในข้อนี้ก็คือ 8 ส่วน 11 ตัวอย่างที่ 2 จงหาผลลัพธ์ของเศษ 2 ส่วน 5 คูณ 10 จากหลักการคูณเศษส่วน ให้เขียนตัวส่วนของจำนวนนับนั่นก็คือเลข 10 เลข 10 มีตัวส่วนก็คือเลข 1 นั่นเอง จากนั้น ให้นำตัวเศษคูณตัวเศษ นั่นก็คือเลข 2 คูณเลข 10 ตัวส่วนคูณตัวส่วนนั่นก็คือเลข 5 คูณเลข 1 ก็ยังคงมีค่าเท่ากับ 5 เท่าเดิม ก็จะได้เท่ากับ 20 ส่วน 5 หรือเท่ากับ 4 หรือเราจะใช้วิธีการตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน 2 ส่วน 5 คูณ 10 จะเห็นได้ว่า 5 กับ 10 ซึ่งตัว 1 เป็นเศษ 10 เป็นเศษ 5 เป็นส่วนสามารถตัดทอนกันได้ 5 1 5 5 2 10 ดังนั้นเราก็จะได้เท่ากับ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 4 นั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัด ให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 23 ถึง 24 เรื่องการคูณจำนวนนับกับเศษส่วน ครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 4 ในหนังสือหน้า 23 ให้นักเรียนดูนะคะ ข้อที่ 4 โจทย์ให้หาผลลัพธ์ของ 20 ส่วน 35 คูณ 15 นักเรียนก็เขียนวิธีทำ 20 ส่วน 35 คูณ 15 20 ส่วน 35 คูณ 15 เราจะต้องใส่เลขส่วนของ 15 ลงไป 15 มีส่วนไหมคะนักเรียน 15 มีส่วน แต่เราไม่เขียนถูกไหมคะ เราก็เอามาเขียน 15 มีส่วนก็คือเลข 1 นั่นเอง ถูกไหมคะนักเรียน จากนั้นเราจะเห็นได้ว่าเศษส่วนทั้งสองจำนวน ตัวเศษกับตัวส่วนสามารถตัดกันได้ 1 คู่ นั่นก็คือ 15 สามารถนำ 5 มาหารได้ใช่ไหมคะ 5 3 15 5 หาร 35 5 7 35 ดังนั้นก็จะเหลือ ตัวเลขที่เราเอามาคูณกัน เศษส่วนนั้นก็คือ 20 ส่วน 7 คูณ 3 ส่วน 1 ก็จะได้เท่ากับเศษคูณเศษ 20 คูณ 3 ส่วนคูณส่วนก็คือ 7 คูณ 1 ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 20 คูณ 3 ได้ 60 7 คูณ 1 ก็ได้ตัวเดิมก็คือเลข 7 ก็จะได้เท่ากับ 60 ส่วน 7 นั่นเอง หรือนักเรียนจะเขียนเป็นจำนวนคละได้ เพราะว่าอะไรคะนักเรียน 60 ส่วน 7 เป็นเศษส่วนเกิน สามารถทำเป็นจำนวนคละได้โดยการนำอะไรคะนักเรียน เอาตัวเศษก็คือ 60 ไปหารด้วยตัวส่วนก็คือ 7 7 หาร 6 ไม่ได้ใส่ 0 7 หาร 60 7เลยได้ 60 ค่ะนักเรียน 7 8 56 ใกล้เคียง 60 มากที่สุดแล้วใช่ไหมคะ 7 8 56 เสร็จแล้วก็มาลบกัน ก็เหลือเศษเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือเศษ 4ดังนั้นเราสามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้เท่ากับ 8 ซึ่งเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ 8 เศษเหลืออะไรคะ เศษ 4 ใช่ไหมคะ เศษ 4 ก็ใส่เศษ 4 ส่วนตัวเดิมก็คือเลขอะไรคะนักเรียน เลข 7 นั่นเอง นักเรียนสามารถตอบเป็นจำนวนคละได้เท่ากับ 8 เศษ 4 ส่วน 7 ดังนั้นครูจะให้นักเรียนทำเองบ้างนะคะ ให้นักเรียนทำข้อ นักเรียนดูนะคะว่าครูให้ทำข้ออะไรบ้าง ให้นักเรียนทำข้อ 6 นักเรียนทำข้อ 6 นะคะ กับข้อที่ 12 ทำ2ข้อนะคะ ข้อ 6 กับข้อ 12 เองนะคะนักเรียน